สาม สอง หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ three minutes acting กับครูเชอรี่นะคะ ในวันนี้ค่ะ จะมาพูดถึงประเด็นเรื่องของการท่องจำบท อืม ไม่ใช่นักแสดงก็รู้ว่าเป็นนักแสดงต้องท่องบทเนาะ แต่ทีเนี้ยการท่องบทอ่ะ มันจะเหมือนสิ่งที่เราคิดกันไว้หรือเปล่า การท่องบทของนักแสดงนะคะ เขาไม่ได้จำแต่เฉพาะท่อนที่ตัวเองพูดนะคะ ความ Amazing ก็คือ นักแสดงจะต้องท่องบทของเพื่อนที่ร่วมแสดงด้วย โอ้โห เข้าไปใหญ่เลยใช่ไหม เรื่องใหญ่ใช่ไหม แทนที่จะจำแต่ของตัวเองไม่ได้อีกเหรอครูลี่ ต้องไปจำของเพื่อนด้วยเหรอ ใช่ค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นเราจะไม่รู้เลยว่าเราจะพูดคำนี้หรือประโยคนี้ออกไปตอนไหน อันนี้เอาแค่เรื่องคิวก่อนนะคะ เรื่องต่อมาทำไมต้องไปจำของเพื่อนด้วย เพราะเราก็จะได้รู้เหตุรู้ผล รู้ที่มาที่ไปว่าทำไมเราถึงจะต้องไปจำของเพื่อน ทุกอย่างมีเหตุผลหมดในโลกของละครนะคะ ไม่ได้มีการแสดงอารมณ์เหมือนคราวที่แล้วที่ครูลี่พูดถึงการแสดงอารมณ์ใช่ไหม นักแสดงไม่ได้แบบอยู่ๆก็ร้องไห้ขึ้นมาหรืออยู่ๆก็โวยวายขึ้นมานะคะ เขามีลำดับเหตุการณ์ที่นำพาเขามาสู่จุดปัจจุบันที่เขาต้องพูดอะไรบางอย่างออกไป หรือมีการกระทำบางอย่างออกไป ซึ่งถ้าเมื่อเขาจำบทของเพื่อนได้จำบทของตัวเองได้ เขาจะเริ่มรู้แล้วว่าจังหวะที่เขาจะหยุดเงียบ ประมวลผลพิจารณาสถานการณ์อะไรบางอย่าง ก่อนที่จะแสดงออกอะไรบางอย่างออกไปเนี่ยจะรู้จังหวะจะโคน สามารถควบคุมไดนามิกหรือควบคุมกราฟนะคะ ความเป็นไปของฉากนั้นๆได้ ในการท่องนี้ก็หนีไม่พ้นที่จะต้องทำความเข้าใจด้วยนะคะ เราไม่สามารถที่จะแบบท่องเป็นตัวหนังสือตัวอักษรจำทื่อๆได้นะคะ
Nope.
ตลอดระยะเวลาที่ท่องจำนั้นนะคะ ใช่ต้องจำบทแม่นๆก็จริง แต่ต้องเห็นภาพตามบทนั้นไปด้วยเห็นภาพประกอบในหัวให้ชัดเจน ว่าเหตุการณ์นะอยู่ที่ไหน ใครเดินมาคุยอะไรกับเรา เราจะเดินไปคุยยังไงหรือเดินไปในทิศทางไหน นึกภาพตามไปด้วย ก็จะช่วยให้การจดจำนั้นง่ายขึ้น แล้วก็ต้องจำประเด็น ประเด็น ประเด็นให้แม่นๆ นั่นหมายความว่านักแสดงก็ต้องเป็นคนที่จับประเด็นได้ดีแล้วก็จะได้จดจำบทได้ง่าย อย่าลืมนะคะ นักแสดงไม่ได้จำบทแค่เฉพาะของตัวเอง จำของเพื่อนด้วย เห็นภาพตาม จำเป็นประเด็นค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ